มานะ
ทายทีละข้อ
ครับผม
ทายและอธิบายด้วยน้ำบ่อหนึ่งพอกินไม่พออาบได้แก่อะไร
ผมขอทายว่าน้ำนมครับ
UST หรือจามริ
ไม่ใช่ครับ
อะไร
แต่เป็นนมของแม่ แม่ผู้ให้กำเนิดลูก ผมขออธิบายเหตุผลครับ
อธิบาย
ขึ้นชื่อว่าแม่ แม้จะให้กำเนิดลูกสักกี่คนก็ตาม จะเป็น9 คน 10 คนแต่ก็สามารถกลั่นกรองให้ลูกดื่มกินได้เลี้ยงให้ลูกเจริญเติบโตมาได้มีชีวิตอยู่รอดผมขอทายว่าน้ำนมครับ
นี่คือเหตุผล
ใช่ครับ
น้ำนมของแม่สามารถกลั่นกรองมาให้ลูกกินได้
ใช่ครับ
ลูกจะมีกี่คนน้ำนมของแม่ก็เลี้ยงได้หมดทุกคน
ใช่ครับ
จะเป็น9 คน 10 คน 11 คน 12 คน ได้หมด
ใช่ก็คือน้ำบ่อนี้ครับ
สมัยก่อน
พอกินแต่ไม่พออาบครับ
นะไม่มียาคุมก็มีกันเรื่อยเนาะ คนที่12นั่นข้างๆบ้าน
ทำไมครับ
ไม่ต้องเบ่งเลย
อ้าวทำไมไม่ต้องเบ่งอ่ะ
เพราะมันรู้ทางแล้วแค่ ออกเลย
ท่านตุลาการ
แกนี่ช่างสังเกตจริง
บ้านผมอยู่เขื่อนป่าสักนะครับเด็กข้างๆบ้านนะ15 คนนะครับ
โอ้ถ้า15 คนไม่ต้องแอมเลย
ทำไง
ใบที่สองพออาบจะไม่พอกิน
เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนยศใหม่เลย แหม
พออาบจะไม่พอกิน
ผมขอทายว่าน้ำเหงื่อครับ
น้ำเหงื่อ
ครับผม
อธิบาย
เหมือนคำโบราณที่เขากล่าวเอาไว้ อาบเหงื่อต่างน้ำ
ยุงกัดเกต
ก็ได้แก่คนที่ขยันทำมาหากิน
ใช่
ทำงานตั้งแต่เช้า จนค่ำ เหงื่อไหลท่วมกาย นั่นก็คือความหมายของคนที่ขยัน ที่เขาเรียกกันว่า อาบเหงื่อต่างน้ำ ผมจึงขอทาย ว่าน้ำบ่อนี้คือน้ำเหงื่อ พออาบแต่ไม่พอกินครับ
พออาบแต่ไม่พอกินได้แก่น้ำเหงื่อ
ใช่ครับ
คนเราทำงานมากๆคือจะต้องโทรมกายเหมือนคนที่อาบน้ำแต่เราจะกลั่นกรองเอามาใส่ถ้วยใส่ชามเอามากินไม่ได้มาดื่มไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ครับ
คือน้ำ
น้ำเหงื่อครับพออาบแต่ไม่พอกิน
พออาบ แต่ไม่ โอเค
ครับผม
ราชบุตรที่จะมานะทายมานี่ผิดหรือถูกไหมเจ้าค่ะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
มีสิ่งใดนะลูก
เจ้าหนุ่มที่ชื่อว่ามานะทายถูกหมดทั้งสองข้อเลยพระเจ้าค่ะ